สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พี่พิชจะมาสอนนะคะ วิธีการแต่งกรอบรูปภาพสินค้าเพื่อไปทำรีวิวสินค้านะคะ ทุกคนของระบบ Android นะ แบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคนต้องทำได้จ้ามาดูกันเลยจ้านะคะ เราก็มาเตรียมสามแอปที่เราต้องเตรียมนะคะ ทุกคนอ่าดูเลยสามแอปที่เราต้องเตรียมคืออันไหนบ้างนะคะ อันไหนบ้าง สามแอปที่เราต้องเตรียมคืออันนี้นะคะแอป InShot นะคะแอป Phonto แล้วก็แอป Eraser นะคะ ทุกคนเราโหลดแอปสามแอปนี้มาก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วอีกอีกอย่างที่เราต้องเตรียมนะคะ อีกสองอย่างนะที่เราต้องเตรียมก็คือนะคะ รูปกรอบรูปภาพค่ะกรอบรูปภาพว่าเราจะเอารูปไหนมาตัดมาแต่งนะคะ เราจะเอารูปไหนนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งจ้า นะเราจะเอารูปไหนมาตัดมาแต่ง แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเอาแบบ เอาแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้พี่ๆจะเอาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอ่าเรามองดูแล้วเราก็รู้แล้วนะว่ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ เราเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทุกคนจะเอาแบบนี้นะ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือ พื้นหลังสีขาวนะคะ ทุกคน พื้นหลังสีขาวที่เราเตรียมต้องเตรียมนะคะ อ่า เดี๋ยวนะพี่พิชเตรียมมาแล้วนะคะ โอเคจะเป็นตัวนี้นะ พื้นหลังสีขาว แล้วพื้นหลังสีขาวเราก็ต้องไปตัดให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะพี่พิชทำอันนี้ก็คือรูปภาพมันจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่า เราแล้วแต่เราว่าเราจะเตรียมเราจะเอารูปภาพทรงไหน จะเอาแบบแนว อ่า กี่ส่วนกี่ส่วนเขาจะมีบอกนะ พอพี่พิชได้พื้นหลังแบบนี้มานะคะ เราก็มา มาจิ้มตรงการจัดกรอบนะคะ การจัดกรอบมันจะเป็นแบบนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ทุกคนมันจะมีหนึ่งต่อหนึ่งมีสี่ต่อสามมีสามต่อสี่มีสิบหกต่อเก้าอ่าเก้าต่อสิบหกแบบนี้นะคะ ทุกคนนะมีให้เลือกหมดเลย ว่าเราต้องการแบบไหนนะ แล้วพี่พิชก็จะมาเอาหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่หนึ่งต่อหนึ่งนะ อ่าจิ้มจิ้มหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเราก็ติ๊กถูกเลยค่ะ ติ๊กถูกไปเลย ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูกเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลยค่ะ บันทึกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนอ่าแล้วเราก็จะออกมาออกมาเลยนะคะ ออกมาเสร็จเราไปที่ไหนนะคะ เราไปที่แอป Phonto นะคะ Phonto นี่จิ้มไปเลยนะคะ อ่า มาที่แอปนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเอารูปภาพที่เราอ่ากรอบที่เราจะมาทำกรอบรูปที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ อ่าจิ้มไปเลยบนขวาบนสุดนะคะ เป็นรูปเหมือนแกลเลอรี่เนี่ยนะจ๊ะแกลเลอรี่เนาะแล้วมาจิ้มที่นะคะ Image นะคะ ทุกคนอ่าจิ้มไปเลย อ่าจิ้มไปเลย แล้วเขาเราก็มาเลือกเอารูปเมื่อกี้นะ รูปเมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราที่เราจะเอา คืออันนี้นะคะ ทุกคน นี่พี่พิษเอาเอาตัวนี้มานะคะ เอาตัวนี้มา แล้วเสร็จเราก็ไปจิ้มขีดสามขีดนะคะ ทุกข้างบน ขีดสามขีดข้างบน Phonto นะคะ มาที่ add image นะคะ add image โอเค จิ้มไปแล้ว กรอบรูปไม่ใช่พื้นหลัง พื้นหลังสีขาวที่เราไปตัดแต่งไว้เมื่อสักครู่ เราก็อันสุดท้ายเลยจ้ะ จิ้มไปเลยนะคะ เราจะได้ตรงนี้มานะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือเราได้มาแล้วนะ เราได้มาเราพร้อมที่จะจัดกรอบแล้วจ้ะนะคะ เราก็เลือกไซส์นะคะ S I Z E นี่จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มไปเลยว่าเราจะเลือกไซส์ไหนนะคะ นี่เราขยับได้นะ ขยับได้จ้ะ นี่เราจะเอาแบบไหน เราก็เอาแบบไม่ให้ปิด อ่า อันนี้เนาะ อ่า นี่เอาเอาให้มันพอดีพอดี พอดีไหมพอดีไหมนะคะ พอดีไหมมัน เดี๋ยวนะ พอดีไหม แล้วก็มันมันไม่ได้ก็เราก็เลือกไซส์ใหม่ได้ทุกคน เราก็ขยับได้เออขยับไม่ให้มันปิด อ่า ส่วนที่สำคัญ โอเค ได้ยังได้ยังนี่ได้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วเนาะนะคะ เออ ประมาณนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ทุกคน เราจัดกรอบ เราเราดูแล้วว่าจะเราจัดกรอบเรียบร้อยสวยงามใช่ไหมคะ สวยงามแล้วใช่ไหม พอดีแล้วใช่ไหม ขยับอีกนิดนึง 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 โอเคไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เอาสวยๆสวยๆนะคะ โอเค เราได้แล้วนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคน นะ ได้แบบนี้แล้ว เราก็กดบันทึกเลยค่ะ กดบันทึกเลยนะคะ กดบันทึกข้างบนนะคะ ที่เป็นลูกศรจิ้มลงนะ แล้วเราก็เซฟเลยจ้า ข้างล่างสีฟ้านี่ค่ะ S A V E save จิ้มไปเลยค่ะ เราเซฟเสร็จเราก็ save successfully นะคะ โอเค จิ้มไปเลยนะคะ เรียบร้อย เราเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มีโฆษณาเราก็ X ออก เราก็ออกไปเลยนะ ออกไปเลยจ้า นะคะ แล้วเราก็มาต่อตรงที่นะคะ ตัวนี้นะคะ แอปนี่ Eraser นะคะ ทุกคนนะ เราจิ้มเข้าไปเลยที่เป็นตารางเมื่อสักครู่นะ นะคะ แอปตัวนี้นะคะ เราก็จิ้มไปตรง Load a photo นะคะ อันที่สองเลยจ้า นี่ Load a photo นะคะ อ่า แล้วเราก็ได้กรอบรูปมาแล้ว เราก็จิ้มตรงกรอบรูปอันสุดท้ายเลยจ้ะ อันสุดท้ายจิ้มไปเลยนะคะ นี่มันก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมนะคะ อืม ได้มาแบบนี้นะคะ นี่ นี่เราได้มาแบบนี้เราก็กดดันนะคะ เครื่องหมายถูกข้างบนนะคะ จิ้มไปเลยนะคะ แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มาจิ้มตรงภาษาอังกฤษข้างล่างเลยนะคะ Auto Color ที่เป็นรูปดาวจ้ะ จิ้มไปเลยนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ เออ เราก็กดดัน เดี๋ยวมันก็ได้ตัวนี้มานะคะ ทุกคนนี่เราสามารถขยับดูได้เห็นไหมคะ สวยงามไหม สวยงามเนาะสวยงามนะคะ ทุกคน แล้วถ้าเราจะลบนะคะ ทุกคนเราจะตัดแต่งอะไรเราก็ทำได้นะคะ ทุกคนง่ายๆเลยนะนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เราเห็นแล้วเราเราเราจะจะซ่อมแซมตรงไหน เราก็ซ่อมซ่อมได้ repair ตรงนี้นะ เราจะซ่อมแซมตรงนี้ใช่ไหมนะคะ เราจะซ่อมแซมใช่ไหมจะให้มันสีกลับมาสีชมพูเหมือนเดิมเห็นไหมทุกคน เห็นไหมง่ายไหมคะ ง่ายไหมง่ายไหมเออ สีมันก็จะสดเหมือนเดิมเห็นไหมคะ นี่ละเอียดเลยนะ สอนแบบละเอียดเลยนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะ นี่เราก็ได้มาตรงนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ นี่ได้กรอบรูปแล้วนะ เห็นไหมคะ ได้กรอบรูปเรียบร้อยแล้ว กรอบกรอบพร้อมที่จะใส่วิดีโอแล้วนะ อ่า เสร็จเราก็ save เลยนะ save ข้างบนเลยจ้า save ตัวบนเลย save เข้าไปนะคะ กด save เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กด finish นี่ finish นะคะ เครื่องหมายถูกเหมือนเดิมนะคะ กดไปเสร็จเรียบร้อยนี่คือเรา save ได้กรอบรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นะคะ เราก็ X ออกจากโฆษณาไปเลยนะคะ แล้วเสร็จเราก็ออกเลยนะ ออกเลยจ้า ออกไปเลยนะ แล้วเรามาต่อด้วย InShot นะคะ ทุกคน มาต่อด้วย InShot นะ มาต่อด้วย InShot จิ้มเข้าไปเลยจ้า แอป InShot นะ แล้วเรามาที่วิดีโอจ้า มาที่วิดีโอนะ จิ้มวิดีโอเข้าไป อันนี้มันมีภาพค้างอยู่ เราก็ลบก่อนนะคะ ทุกคน ลบก่อนเนาะ ลบออกก่อนนะคะ ลบก่อนนะ เราก็จิ้มวิดีโอใหม่อีกทีนึงนะ แล้วเราก็เอาวิดีโอที่เราเตรียมไว้ วิดีโอที่เตรียมไว้คืออันไหนนะคะ คืออันไหนเอ่ย คืออันไหนเอ่ย อันนี้ไหม เราก็กดไปแล้ว เราก็ติ๊กถูกเลยจ้า อ่า ติ๊กถูกแล้วนะ เราก็จะมา crop นะคะ ทุกคน เราก็เลื่อนหา เลื่อนหาตัวที่จะตัดให้มันได้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เราก็จิ้มตรงนี้ไปเลยจ้ะ นี่นะคะ แล้วเราเลือกหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทุกคน ทำกรอบหนึ่งต่อหนึ่ง นี่ได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ เราก็สามารถขยับได้จ้ะ ขยับขึ้นขยับลงได้ เราเอาประมาณไหน นี่เอาให้มันพอดีนะ แล้วเราก็ติ๊กถูกเลยจ้า ติ๊กถูกปุ๊บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครจะใส่พื้นหลังนะ ถ้าใครจะใส่กรอบกรอบภายในนะคะ เราก็ไปใส่พื้นหลังนะคะ ทุกคนใส่พื้นหลังนะ เราก็จิ้มตรงพื้นหลังตรงนี้เลยนะคะ จิ้มตรงพื้นหลัง แต่ถ้าใครไม่สั่นใส่พื้นหลังก็จิ้มไปตรงสติกเกอร์เลยนะ นี่สติกเกอร์เลย อ่า ถ้าใครจะไม่ใส่ใส่กรอบข้างในนะ แต่อันนี้จะใส่กรอบนะ จะเอาเอาแบบใส่กรอบให้ดูนะคะ กรอบข้างในสีเอาสีเนี่ยจิ้มจิ้มพื้นหลังเข้าไปเลยนะคะ แล้วเลือกเอาสีอะไรนะคะ ใครเลือกเอาสีอะไร เอาสีขาวใช่ไหมคะ เราจะเอาสีขาวหรือสีแดงนะคะ เอาสีขาวหรือสีแดงดี เอาสีแดงสดแล้วกันนะคะ เอาสีแดงสดแล้วกันนะคะ ถูกแพงเอาแดงไว้ก่อน <laughs> นะคะ เอาสีแดงแล้วเราก็เราก็ขยับดูก่อน อืม ขยับดูสิ เออ เอาสีแดงกรอบสีแดงใช่ไหม เราติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูกแล้ว อ่า เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ดูแล้วเราก็ไปเลือกสติกเกอร์นะ ถ้าใครไม่เอากรอบข้างในนะคะ ไม่เอาพื้นสีแดงนี่ เราก็สามารถข้ามมาตรงสติกเกอร์ได้เลยนะ ถ้าใครไม่เอานะ แต่อันนี้พี่พิษเอานะคะ ทำให้ให้คนที่อยากได้กรอบภายข้างในดูนะคะ ก็จิ้มไปตรงสติกเกอร์เลยจ้านะคะ ไปสติกเกอร์อีกทีนึง สติกเกอร์สีเหลืองบวกนะคะ ยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพนะคะ อ่า กรอบรูปที่เราเตรียมไว้จิ้มเข้าไปจ้ากรอบรูปเราจะจิ้มไปตรงบวกนะคะ ทุกคนบวกนะคะ นี่คือกรอบรูปที่เราเตรียมไว้อันสุดท้ายเลยซ้ายมือสุดนะคะ จิ้มไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะโปร่งใสนะคะ ทุกคนนี่มันจะโปร่งใสนะ นี่ถ้าใครจะเอากรอบข้างนอกก็ได้นะ หรือใครจะเอากรอบข้างในก็ได้ แต่พี่พิชจะให้ทำให้ดูว่ากรอบข้างในนะทำให้ดูว่าเอากรอบข้างในยังไงนะคะ เอาให้เต็มก่อน นี่เราสามารถเลือกได้ทุกคนเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากรอบแบบไหน ข้างในข้างนอกได้ทั้งนั้นเลยนะ ง่ายมากเนาะเออทำแล้วสนุกนะทุกคนง่ายมาก เราก็ติ๊กเราเอาพอดีแล้วใช่ไหมเราก็ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูกเสร็จ เราก็มาตรงนี้นะ แถบล่างสุดเห็นไหมแถบที่เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคนเราก็เลื่อน เราก็เลื่อนให้มันกรอบรูปกับอ่ากรอบรูปกับอ่ากับรูปวิดีโอน่ะ ให้มันตรงกันนะคะ ให้มันตรงกันตรงหรือยังนะคะพอตรงแล้วก็ติ๊กถูกเลยค่ะ ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูกเสร็จนะ เราจะมาจิ้มตรงนี้นะคะ ตรงแถบ แถบวิดีโอข้างล่างนะคะ ที่เป็นแถบสามหน้าตรงนี้จิ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาจิ้มตรงวิดีโอที่อยู่ในกรอบนะคะ จิ้ม จิ้มเราจะขยับได้นะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันขยับได้เราทำกรอบได้เห็นไหม นี่ที่ที่พี่พิชทำกรอบทำแบบนี้ เราจะเอากรอบแบบไหนล่ะ นี่นี่เอาเอาเล็กใหญ่แค่ไหนขยายได้นะทุกคนนะ อ่า เลือกเอาเลือกเอาว่าจะเอาเล็กหรือใหญ่ จะเอาเล็กหรือใหญ่แค่ไหนนะ นี่ เอาแบบให้เราชอบนั่นแหละ สวยแค่ไหน เราชอบแบบแบบไหนแบบไหนเราก็เลือกเอานะคะ นี่พอดียังพอดียัง นี่พอดียังเดี๋ยวนะ นี่ เราประมาณว่ามันพอดีแล้วยัง แล้วแต่สายตานะทุกคน ขยับให้มันพอดี โอเค ถ้าเราคิดพอดีแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกอันนี้เลยนะคะ ทุกคนมันพอดีแล้วใช่ไหม เราจะเอาดนตรีใส่ใช่ไหม เราพอดีแล้วใช่ไหม เราจะเลือกดนตรีใช่ไหม จิ้มไปตรงดนตรีเลยจ้า เครื่องตัวโน้ตนะคะ แล้วเราก็จิ้มไปตัวโน้ตอีกทีนึงนะคะ อืม เราต้องการตัวโน้ตตัวไหน หมายถึงว่า อ่า เสียงเพลงอันไหน เราก็จิ้มไปค่ะ จิ้มไป พี่พิษเอาอันที่สามแล้วกัน มันฟังแล้วมันดูนี่หน่อย นะ แล้วก็เอาคำว่าใช้ ใช้นะคะ เอากดไปเลย แล้วเราจะเอาปริมาณนะคะ เอาความ ความเสียงดังเสียงเบาแค่ไหน เราก็จิ้มตรงปริมาณนะคะ เราก็ลดเสียงลงมานะคะ ทุกคนลดเสียงลงมา เอาเสียงเบาๆ ตรงนี้นะ แล้วเราก็ลองฟังดูนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะ ว่าพี่พิษมีเสียงแล้วหรือยัง ลองติ๊กดูแล้วกันนะ นี่คือวิธีการเลือกเสียงนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ติ๊กถูกก่อนนะคะ ติ๊กถูกก่อน ถ้ามีเสียงพากย์อยู่แล้ว หรือว่าเสียงดนตรีอยู่แล้วนะ ลองฟังดูค่ะ อันนี้ของพี่พิษมีเสียงอยู่แล้ว พี่พิษก็ ถ้ายังไม่มีเสียงเราก็ติ๊กถูกนะ แต่อันนี้มีเสียงอยู่แล้ว พี่ก็ พี่พิษก็จะลบ ลบอันที่เลือกไว้เมื่อกี้นะ จิ้มลบเลยค่ะ อ่า จิ้มลบออกเลย นี่ จิ้มลบออกเลยแบบนี้นะคะ เสร็จนะ จิ้มลบแล้วก็กดฟังดู มันมีอยู่แล้วใช่ไหม อ่า เราก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะ ติ๊กถูกไปเลย แต่จะทำให้เห็นว่าวิธีการเลือกเสียงเลือกแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ อืม แล้วเราติ๊กถูกไปเลย ติ๊กถูกเสร็จเราบันทึกเลยค่ะ บันทึกเลยนะคะ บันทึกแล้วก็กดบันทึกอีกทีนึง อ่า นี่ระหว่างรอนะคะ ทุกคน อ่า ระหว่างรอ สังเกต ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า นี่เราก็ X ออกจ้า X ออกไป X ออกไปนะคะ นี่คือเขาบันทึกเรียบร้อยนะ แต่ถ้าคลิปวิดีโอมันยาวนะ มันก็จะประมวลอยู่นะ มัน มันจะบันทึกให้เราอยู่ ก็อย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะ นะคะ ทุกคน พอเสร็จเรียบร้อย เราก็กลับออกไปเลยจ้ะนะคะ กลับออกไปแล้วก็มาดูนะคะ มาดูว่าวิดีโอในกรอบรูปของเรามันมาหรือยังนะคะ ทุกคน มาหรือยังนะคะ นี่อันสุดท้ายเลย มาแล้ว เห็นไหมคะ ทุกคน เห็นไหม เรียบร้อยเลยจ้า สวยงามไหม สวยงามไหมคะ เออ ง่ายๆเลยจ้า ลองทำดูนะคะ ทุกคน